สวัสดีครับวันนี้เราจุบินเตอร์นะครับเรามารีวิววันนี้นะฮะเป็นดอกลำโพงนะฮะสิบแปดนิ้วนะฮะเป็นยี่ห้อ STOM Sound System นะครับ STOM Sound System นะฮะ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะวันนี้เรามีมารีวิวทั้งสองรุ่นนะฮะแล้วก็จะจัดโปรให้นะครับรีวิวทั้งสองรุ่นนะครับทั้งโครงปั๊มและโครงหล่อนะโครงปั๊มและโครงหล่อของ STOM นะฮะ นี่นะครับโครงปั๊มจะเป็นพันวัตต์นะครับผม พันวัตต์ไว้สามนิ้วนะนี่ครับระบบ หนีบสายลำโพงเป็นแบบกด terminal นะครับเป็นแบบ terminal นะ อ่าตัวโครงปั๊มเนี่ยจะเป็นโครงสีเหลืองแล้วก็ไว้สามนิ้วนะฮะไว้สามนิ้วพันวัตต์นะฮะ ไว้สามนิ้วพันวัตต์แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะฮะแม่เหล็กจะเท่ากับโครงหล่อนะฮะแต่ไว้เล็กกว่านะครับแล้วก็เป็นเฟรมปั๊มนะฮะเป็นโครงปั๊มโครงปั๊มก็คือเป็นโครงเหล็ก นะครับส่วนตัวนั้นจะเป็นโครงหล่อวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นอะไรนะก็เดี๋ยวติดตาม อะไรมาอีกแล้ว อ้าวครับผมก็โครงปั๊มก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับสเปคบ้านๆแอมไม่แรงก็สามารถขับได้สิบแปดนิ้วโครงปั๊ม แล้วก็สเปคตัวนี้โครงหล่อนะฮะโครงหล่อจะเป็น ไว้สี่นิ้วนะฮะไว้จะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ราคาจะสูงกว่านั่นเองนะครับก็ เดี๋ยวแจ้งอ่าราคาคร่าวๆนะครับว่ามาจัดโปรอะไรนะครับของ STOM Sound System สิบแปดนิ้วนะฮะก็ โครงปั๊มนะฮะดอกละ สองพัน บาทนะครับนี่ครับราคาหน้าร้านนะฮะดอกละ สองพัน บาทนะเราจัดโปรยังไง นะเราจัดโปรให้กับลูกค้าที่โอนเงินก่อนนะครับลูกค้าที่โอนเงินก่อนนะ สองพัน จัดส่งให้ฟรีนะครับเอากี่ดอกก็คูณไปนะครับเอาสองดอกก็ สี่พัน บาทเราจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับคนที่โอนนะครับ ส่วนใครเก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าจัดส่งห้าร้อยบาทนะครับอันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลยนะครับลูกค้าอยากได้ปลายทางแพงกว่าห้าร้อยบาทนะครับคู่หนึ่งนะครับสมมติคู่หนึ่งเนี่ย สี่พัน เก็บปลายทาง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้เฉพาะลูกค้าที่โอนนะครับก็จะถูกไปถึงห้าร้อยเพราะราคาเดียวกับหน้าร้านเลยหน้าร้านเราก็ขายดอกละ สองพัน นะแต่ถ้าใครโอนเราก็จัดส่งให้ฟรีนะครับเก็บปลายทางคู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับโครงปั๊มนะคู่ละ สี่พันห้าร้อย ก็ตกดอกละ สองพันสองร้อย ดอกละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับ สำหรับ อ่าลูกค้าที่ อ่าให้เก็บปลายทางนะครับเก็บปลายทางมัดจำก่อนด้วยนะครับต้องมัดจำเข้าส่งอีกห้า ห้าร้อยแล้วก็ไปเก็บปลายทางอีก สี่พัน กรณีหนึ่งคู่นะใช้กี่คู่ก็โทรเข้ามานะครับใช้สี่ดอกก็ เก้าพัน บาทนะแล้วก็โครงหล่อนะครับจะเป็นเฟรมหล่อนะครับนี่ครับเป็นเฟรมโครงหล่อไว้ก็จะสี่นิ้วนะครับผมนี่หน้าดอกก็จะเป็นโลโก้ STOM นะไหนไหนอยู่ไหนตัวนี้ นะครับแบบกด speakon เหมือนกันนะครับโครงหล่อดอกละ สามพัน บาทหน้าร้านนะครับผมก็ จัดโปรสำหรับคนที่โอนนะครับ สามพัน จัดส่งฟรีนะครับผมกี่ดอกก็บวกไปก็เหมือนเดิมนะใครปลายทางก็เพิ่มห้าร้อยบาทนะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยซื้อจำนวนเยอะๆนะฮะโอนคุ้มกว่าแน่นอนนะครับนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะและอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะเป็นขนส่งเองหน้าร้านด้วยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับซื้อที่นี่ส่งที่นี่ได้เลยนะก็แพ็คของกันเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นฮอนอะไรต่างๆครับ พันสองร้อย วัตต์นะครับโครงหล่อไว้สี่นิ้วนะครับไว้จะใหญ่กว่าโครงปั๊มนะโครงปั๊มก็เอาไว้แนวบ้านๆแล้วก็กลางแจ้งนะครับผมส่วนใครจะแน่นหนึบก็แนะนำเป็นโครงหล่อไว้สี่นิ้วเลยดอกละ สามพัน บาทนะครับใครโอนจะส่งฟรีนะครับกี่ดอกก็จะส่งให้ฟรีนะครับส่วนใครปลายทางก็จะค่าจะส่งคู่ละห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ปลายทางผมเน้นให้เป็นคู่นะครับถึงจะคุ้มกับค่าส่งนะครับผมสมมุติว่าใครเอาปลายทางก็ หกพันห้าร้อย นะครับคู่หนึ่งนะฮะ หกพันห้าร้อย ก็ มัดจำมาก่อนห้าร้อยบาทนะครับมัดจำมาห้าร้อยก็ที่เหลือก็จัดส่งไป หกพัน เก็บหน้าบ้านแต่ถ้าใครโอน หกพัน นะครับจัดส่งฟรีนะครับผมดอกละ สามพัน จัดส่งให้ฟรีนะครับขอบ้านละสองดอกขึ้นไปนะครับดอกเดียวไม่คุ้มค่าขนส่งนะครับผมขอสองดอกแล้วกันนะครับก็เลือกได้เลยจะเอาโครงปั๊มโครงหล่อก็ STOM Sound System ก็ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับนี่เราก็มารีวิวดอกเปล่าๆให้ดูคร่าวๆว่าราคาเป็นแบบไหนนะครับทั้งโครงปั๊มและโครงหล่อนะเรามีสต็อกรอลูกค้ามากมายนะ ดอกละ สองพัน นะครับโครงปั๊มจัดส่งฟรีแม่เหล็กเท่ากันนะฮะแต่แตกต่างที่ไวท์และก็เฟรมนะ อยากได้แน่นแน่นหนึบหนึบก็เล่นโครงหล่อไปดอกละ สามพัน บาทนะครับโอนจัดส่งฟรีนะครับแล้วก็โครงปั๊มนะ สองพัน บาทโอนจัดส่งฟรีนะครับมาซื้อหน้าร้านก็ราคานี้นะครับไม่ต้องต่อนะครับเพราะว่าผมจัดโปรให้กับลูกค้าที่โอนเงินนะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่ต้องวิ่งมานะส่วนใครมาเอาหน้าร้านก็ราคาเดียวกันนะครับผมประมาณนี้ ติดต่อได้เลยนะครับไว้สามไว้สี่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวติดตามไว้อนาคตจะมีรุ่นแม่เหล็กสองก้อนนะครับแม่เหล็กสองก้อนไว้สี่นิ้วนะครับติดตามได้เลยนะครับกำลังสั่งโรงงานผลิตอยู่นะครับผมประมาณนี้ติดตามไว้เลยแล้วก็ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วก็เดี๋ยวตามมานะครับสำหรับแบรนด์ STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์โปร หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ส่วนโครงปั๊มรุ่นโปรพันวัตต์นะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็สนใจติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะแชทเพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลย วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับกับรีวิวดอกนะครับทั้งหมดที่เรามีอยู่ตอนนี้ สิบแปด นิ้วของ STOM นะครับ